ครับผมมื้อนี้จะมา หยอดข้าวนะครับ วิธีการหยอดข้าวเราเป็นจั่งใดนี่ อันนี้คือเครื่องหยอดข้าวของเราเองนะครับ อันนี้เฮ็ดเอง ใช้วัสดุ ในท้องถิ่นที่เราหาได้ตามโรงเศษเหล็กนี่แหละครับ ล้อตีนจักรยาน แล้วก็ท่อ PVC 3 นิ้ว นะครับ นี่มันจะเป็นหม่องใส่ข้าวเรานี่ปิดเปิดได้ มีตัวล็อกอย่างดี ล็อกซ้ายล็อกขวา นี่ครับ เปิดฝาใส่ข้าวได้พร้อม นี่ครับ ไฮ่นาไฮ่นี่ นี่ไฮ่นี่ เราสิ หยอดข้าว สู่พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ อันนี้คือข้าวเรานี่ ฮากยาวแล้วนี่ หลายมื้อแล้ว เอาครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งวิธีใส่ข้าวผม มันก็บ่เปลืองเด้ เราหยอดข้าวงอกจั่งซี้ มันก็ประหยัดเรา ประหยัดแรงงานเรา บ่ต้องไปจ้างคนมาดำมาหลกกล้ายาก ผมก็ว่ามันดีอยู่สำหรับผม เพราะว่าผมเฮ็ดนาผู้เดียวนี่ เบิดนี่เห็นบ่น่ะ ใส่ก็บ่ถึงกับเต็มครับ ให้มันมี ปล่องได้กิ่งได้นั่น แต่มื้อนี้อาจสิลงบ่ค่อยดีปานใด เพราะว่าฮากมันยาว เฮ็ดบ่ทัน ทั้งไถทั้งคาดผู้เดียว มันก็เลย มาเขาไว้ ซุมแซ่เขามันก็ ฮากยาวก่อน ซุมมอกไว้ เขาเอิ้นมอกแน่เนาะบ้านเรา ก็สิลงแหน่บ่ลงแหน่ล่ะเนาะบาดนี้ โอ้ คันใส่หลายก็สิบ่ลงปานใดเนาะ ปกติฮาก มันต้องสั้นกว่านี้เด้อพี่น้อง นี่ฮากมันยาวโพด ฮากยาวมันบ่ค่อยลง ฮูเฮานี่อยู่ประมาณ ที่แรกผมใส่ 12 มิล มันหาบ่ค่อยลง เพราะมันเป็นข้าวงอก ก็เลยมาขยายเป็น 16 มิล พอดี 16 มิล มันก็สิลงเป็นแถวๆเป็นจุ่มๆจักหน่อย แล้วมันก็ดีอ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายสู่เบิ่งอันช่วงที่ผมหยอดแล้วที่มันขึ้นแล้วนะ เป็นจั่งใด ที่เป็นแถวบัว โอ้หักยาวแท้สุดนี่ เดี๋ยวให้สุดท้ายแล้วพี่น้อง ให้หนีแล้วก็โอ้ยสบายแล้วผม ก็แล้วละ ใส่เขาแล้วก็ล็อกไว้ โอ้ยลืมล็อกตัวละ โอ้ย ที่แรกก็มีน็อตอยู่นั่นแหละครับนี่ตอนนี้จะถอดได้เวลาเคลื่อนย้าย นั่น ผมข้านใส่น็อต งานมันเฮ็ด งานอยู่มันนั่นรู้เท่าไม่อยากขึ้นแล้ว นี่ทีแหละนี่ ตามย่างมาไหม